เตาฟืนและเตาถ่านอยู่ในเคาน์เตอร์เดียวกัน รุ่นนี้จะเป็นงานหินขัดทั้งใบ ไซส์ใหญ่ เตาถ่าน สอง หัว เตาฟืน หนึ่ง หัว สีขาวค่ะ ที่เราใส่ไม้ฟืนอยู่ก็จะเป็นช่องหัวฟืนค่ะ ส่วนอีก สอง หัวก็จะเป็นช่องหัวถ่านค่ะ เตาฟืนเหมาะกับไม้ฟืนและก้อนถ่านค่ะ ส่วนรุ่นหัวถ่านเหมาะกับก้อนถ่านและไม้ฟืนชิ้นเล็กๆค่ะ เคาน์เตอร์เตาร้านนี้เป็นไซส์มาตรฐาน คนตัวสูงหรือตัวเล็กก็สามารถใช้งานง่ายค่ะ ไม่ต้องก้มให้เมื่อย ใช้งานพร้อมกันทีเดียว สาม เตาได้ค่ะ ไม่เกิดอันตราย หยิบจับก็ง่าย ด้านบนผนังก็ยังสามารถวางเครื่องปรุงได้ สิบถึงยี่สิบ ขวด รุ่นหัวฟืนที่ร้านสามารถเติมฟืนช่องนี้ได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องยกหม้อออก สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆค่ะ ส่วนช่องขี้เถ้าก็จะอยู่ช่องนี้เลยค่ะ เขี่ยทำความสะอาดง่าย ให้ทุกคนสังเกตรังผึ้งได้เลยค่ะรังผึ้งร้านนี้สั่งทำพิเศษหนามากๆ ไม่ว่าจะเป็นเตาถ่านหรือเตาฟืนรังผึ้งหนาเท่าๆกันเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาอยู่ เคาน์เตอร์เตาร้านนี้สวยแข็งแรงทนทานอายุการใช้งานก็นานมาก หน้าร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักค่ะ มีเคาน์เตอร์เตาให้เลือกมากกว่า หกสิบ แบบ มีทั้งแบบใช้แก๊สใช้ถ่านใช้ฟืน และมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่และไซส์พิเศษค่ะ มีซิงค์ล้างจานให้เลือกแบบหลุมเดียวและสองหลุมด้วยนะคะ งานที่ร้านจะมี สอง เกรด เกรด A งานหินขัดเกรด B งานปูนสำหรับใครที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้ใช้งานเคาน์เตอร์เตาร้านนี้แน่นอนค่ะ เพราะร้านนี้มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ ทางขนส่งจะยกไว้ถึงที่พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ สินค้าถึงมือลูกค้าสวยตรงปกแน่นอน ยังมีสินค้าให้เลือกมากมายอีกหลายแบบฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ